มาดูไม้นี้ครับ ใช้ BR one สีส้ม ดำส้มดำส้ม ไปไหนแล้ววะ อยู่ อยู่ไหม อยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ยตัวน้อยๆนี่ นี่ครับ มาแล้วครับ กัดเหยื่ออะไรครับ มาดูครับ นี่ เต็มปากครับ BR one สีส้ม ดำส้ม สุดยอด แก้ว นี่ก็เนี่ยตรงนี้กัดตรงนี้นะครับเนี่ย ตีขึ้นไปลากแล้วก็มากัดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ครับนี่ ตีขึ้นลากขึ้นไปแล้วก็ลากมันลงมานี่กัดตรงนี้ครับ ครับ เจ้า